ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็พามาผูกบุญสัมพันธ์กับชาวจังหวัด Chiang Rai อีกเช่นเคยนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็เดินทางจากศรีสะเกษไป Chiang Rai ด้วยเครื่องบิน
วัดพระธาตุดอยจอมทองนะครับผมแล้วก็มีสะดื
นะครับผมก็ไปเช่ามอไซค์เอาเพราะว่าไปแค่ท่านสองท่านนะผมก็
อเมืองก็คือเป็นคล้ายๆว่า
จะใช้มอไซค์มันก็จะสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วย
ศาลหลักเมืองแหละเนาะประมาณนั้นตรงนั้นก็จะเป็น
ถ้าไป 3-4 ท่าน 5 ท่านแล้วก็เช่ารถยนต์จะเป็นสิ่งที่ดีหารกันเนาะประมาณนั้น
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม
อเมริกันแชร์อะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานะครับผมก็คมนาคมถามว่า
ที่จะผมชี้ให้ดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสะดือเมืองนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป โอเค
ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่นะผมก็ รถบัสที่สนามบินไม่มีแล้วนะครับผมก็จะต้องเหมาแท็กซี่หรือว่า แท็กซี่มิเตอร์กันนะครับผมประมาณนั้นก็ แต่ผมก็เช่ามอไซค์ถือว่าโชคดีเช่ามอไซค์ที่สนามบินได้ก็เลยไม่ต้องเสียค่าเหมาก็คือเช่ามอไซค์จากนั่นเลยก็ถือว่า
ว้าวเข้ามาเย็นมาก
สะดวกนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องไปรับรถที่บ้านเขาเพราะว่าเนื่องจากว่า
เย็นมากๆเลยเข้ามา
มัน ไม่สามารถส่งที่สนามบินได้เลยแต่เขาจะมารับเราเนื่องจากว่ามันมีปัญหา นู่นนี่นั่นอะไรของ พูดง่ายๆก็อาจจะขัดผลประโยชน์กันทำนองนี้เสียมากกว่าก็เลยคมนาคมก็เลยไม่ค่อย work นะจังหวัด Chiang Rai แต่ว่าไปได้ไหมไปได้
ต้องมานะผม
ก็ไม่ได้ลำบากนะ
เพราะว่า
ถือว่าโอเคไปได้นะผมถือว่า
เหมือนกับเป็นศาลหลักเมืองด้วยต้องมาเนาะ
สิ่งที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมเรื่องของการกราบไหว้พระแล้วก็เป็น guideline เป็นแนวทางให้กับพี่น้องทุกท่านแล้วก็มีร้านเจด้วยและมีร้านเจเยอะมากขั้นต่ำก็อยู่ที่35บาทขึ้นไปแต่
นี่องค์ประธานโบสถ์องค์ประธาน เป็นอะไรนะพี่เป็นวัดที่แบบสีไม่เหมือนที่อื่น
ตีเลยครับผมบอกไปเลยว่า ค่าอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ที่50 บาท
แล้วก็องค์ประธานก็จะแบบ
นะครับผม บางร้านก็ปาไป 65 บาทก็ว้าวเลยกันครับผมทีเดียว
ไม่ได้ใหญ่ อลังการเหมือนที่อื่น แต่ดูสง่านะครับผม
ทีนี้ก็ อาหารก็มีหลากหลายเนาะอาหารเจเดี๋ยวติดตามกันได้ผมจะไป3คืน4 วัน
องค์เล็กแต่ดูสง่านะครับ ว้าวสวยขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปรวมกันให้แต่ตอนนี้ผมขอแยกออกไปก่อน
สวย
อันนี้ผมกำลังมากราบไหว้นะผมสะดือเมืองหรือจังหวัด
นี่
Chiang Rai หรือว่าเขาเรียก
อลังการ
ศาลหลักเมืองนะหรือว่าเสาเมืองนะครับผมวันนี้
อลังการมากๆครับ
เข้ามากราบไหว้ในโบสถ์ซึ่ง เป็นโบสถ์ที่สีไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ แต่เป็นสีที่เด่นอะเป็นสีที่แบบว้าวอะคือแบบ
เดี๋ยวไปดูวิวซิเป็นยังไงบ้าง
องค์ประธานก็ไม่ได้ใหญ่เล็กแต่ว่ามีความสง่างามเป็นอย่างมาก สง่างามนะครับผมแล้วก็มีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมก็ตามอัธยาศัยน้ำดื่มไม่แพงเลย20-25 บาทถือว่าโอเคโอเคเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนั้นก็ถือว่า
น้ำดื่มไม่แพงนะครับผมพวก ชากาแฟนมอะไรพวกเนี้ย
ใคร ยังไม่เคยมาต้องมานะผมจังหวัด Chiang Rai
พวกน้ำหวานๆนะครับผมแก้วละ 20-30 บาท
มันเป็นธรรมชาติอะมันเป็นเมืองที่สงบเป็นเมืองเหมือนผู้บำเพ็ญกันมันจะแตกต่างกับ
ราคาย่อมเยาวมาก
ราวฟ้ากับเหวระหว่าง Chiang Rai กับเชียงใหม่เลยนะเชียงใหม่มันจะคึกคักแต่ Chiang Rai มันไม่คึกคัก แต่นักท่องเที่ยวมีเยอะแต่ว่าเขาไม่คึกคักเหมือนกับ มันบอกไม่ถูกมันเป็นแนวธรรมชาติเป็นแนวแบบ ผู้ใหญ่เขาเที่ยวกันอะ
พญาเมงครา
ทำนองนี้เสียมากกว่า
ที่เราไปไหว้มาเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะฟังประวัติแบบคร่าวๆนะครับผม ประวัติเสาสะดือเมืองหรือว่าศาลหลักเมืองนะผมหรือว่าเสาเมืองที่เขาเรียกกันมันศัพท์มันเรียกแตกต่างกันไปแต่ความหมายเดียวกันเนาะ
สูงมาก
สิ่งที่อยากให้ไปกราบไหว้สิ่งสำคัญที่เราไปเที่ยวไปจังหวัดไห้นผมจะย้ำเสมอว่าไปศาลหลักเมือง
โอ โหผึ้งหลวง
แล้วค่อยไปวัดวาอารามหรือว่าไปวัดวาอารามเราไปศาลหลักเมืองยังไงก็ต้องไปครับผมเพราะว่า
ผึ้งหลวงผึ้งหลวง เห็นสองที่แล้วนะผึ้งหลวง
ติดต่อราชการหรืออะไรก็ช่างเนี่ยเรา กรมที่ดินอะไรเนี่ยผมเคยนะ
ผึ้งหลวงนะครับ
แล้วเราไปติดต่อมันไม่ได้แต่พอเราไปศาลหลักเมืองเนี่ย เราไปขอพรท่านนะมันได้เลยเห้มือนกับเราไปบ้าน
โอ ใหญ่อะเนี่ย
ไปพักที่บ้านเราเห็นเจ้าที่เราต้องกราบไหว้นั่นคือเป็นด่านแรก ศาลหลักเมืองก็เหมือนกันครับผมเป็นด่านแรกก่อนที่จะลงมาจาก เจ้าที่เจ้าทางนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญต้องไปเรียกว่าไปเข้าเฝ้าไปแบบว่าไปรายงานตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปขอพรกับท่านให้ท่านเมตตานะครับผม
ช่างก็ทาสีใหม่ บูรณะใหม่
ก็ประวัติ สะดือเมืองนะผมก็สร้างขึ้นเมื่อประมาณสักพุทธศักราช 2330 ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เกิดเลย <coughs> นะครับผมก็ ไว้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระยาเมงราย เนื่องในวาระโอกาสเฉลิมฉลองการสร้างเมือง Chiang Rai ครบ
ระวังเหยียบนะ
725 ปี ว้าว
มันทาสีใหม่อยู่
เมืองเป็นเมืองที่ เรียกว่าอายุยาวนานและเฉลิมพระเกียรติ
สวยมากเจอผึ้งหลวงด้วยต้นไม้ต้นนั้น
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง โดยเสาสะดือเมืองนี้จะมีอยู่กว่ามีประมาณมากกว่าแบบไม่มากกว่าสิมีทั้งหมด108เสา108เสาก็คือ108หลักเดียวกันซึ่งจะให้ลักษณะในรูปแบบ สมมุติ จักรวาลเพราะมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณแล้วว่าด้านหน้าที่หันไปทางทิศตะวันออกตรงลาน
สตรีห้ามเข้า ผู้ชายเข้าได้เดินเข้าไปข้างใน
รอบนอกนั้นจะหมายถึงแผ่นดินส่วนที่รอบด้วย
เดินอ้อม เดินวนเดินวนนะ
คูน้ำนั้นก็เปรียบเสมือนขอบจักรวาล
เฉลิมฉลองเข้าสู่ปี โอ้
และบริเวณรอบในมีการยกขึ้น
ปี 763 ปี
ให้เป็น6ชั้นหมายถึงสวรรค์ชั้น6ของกายภูมินั่นเองส่วนที่ยกอีก3ชั้นขึ้นมาก็หมายถึงรูปภูมิอรูปภูมิและชั้นบนสุดคือนิพพาน
จะขึ้น ป๊าป๊าทางขึ้นไม่ใช่ตรงนี้
มากันที่เสาตัวเสาเมืองกันบ้าง
ทางขึ้นตรงไหนไม่รู้นี่เขาบอกว่าทางลง
เขาจะเปรียบเสมือนเขาพระ
เอาละขึ้นมาแล้ว
สุเมรุ โดยตั้งอยู่บนฐานสามเหลี่ยมที่หมายถึงตรี
อ๋อนี่เป็นทางแบบสำหรับ
กฎ
ใช้รถเข็นนะครับผม
บรรพตหรือ ผาเสา
ตรงนี้เป็นทางลงแล้วตอนแรก
โดยตามคติความเชื่อของโบราณล้านนานั้นบอกว่า
เรามาขึ้น มาทางขึ้นอยู่ตรงนู้นนะครับผมจะมีการ
เสาสะดือเมืองจะมีขนาดใหญ่เท่า
จุดธูปเทียน เนาะ
5 กำมือ
นี่
สูงเท่าพระเจ้าแผ่นดินซึ่งโคนเสานี้ก็ เลยมีขนาดใหญ่เท่า5พระหัตถ์กำและสูงเท่าส่วนสูงของในหลวงรัชกาลที่
กรุณาถอดรองเท้า
9โดยได้เสด็จมาเจิมเสาสะดือเมืองเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 2531 อีกทั้งชาว Chiang Rai ยังเชื่อกันอีกว่าน้ำที่เสา
หิน
สะดือเมืองแล้วเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ส่วนเสาสะดือเมือง Chiang Rai และเสาบริวาร แกะสลักจากหินที่เราเห็นกันนั้นจะสร้างขึ้นมาจาก
6 1 1 2 3 4 5 6 7 7
นายสิงห์คำสมเครือ ช่างฝีมือชาวพะเยา โดยในปัจจุบันนั้นเสาสะดือเมืองเชียงราย นอกจากเป็นสถานที่ระลึกถึงการสร้างเมืองเชียงรายแล้ว ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัด Chiang Rai ใครแวะไปเที่ยวนะผมก็อย่าลืมไป กราบไหว้ขอพรเสาสะดือเมืองกันนะผมเนื่องจากว่าสร้างขึ้น
โอเค
อย่างมีนัยอันสำคัญและก็ยังเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งที่ชาวจังหวัด Chiang Rai นะผมให้ความเคารพว่า
เก็บโปรไฟล์ <laughs> มีคนกันสีหน้า <laughs> ที่เก็บโปรไฟล์ท่านผู้ชมมาเป็นหน้าปกอ่ะโปรไฟล์หน้าปกพอดี
ให้ความเคารพนับถือกันนะผม และแถวนั้นก็จะมีร้านเจอยู่ร้านหนึ่งซึ่งร้านเจร้านนี้อร่อย
นักท่องเที่ยวไม่มีแล้วก็มันจะได้รูปสวยๆนะประมาณนั้น
อร่อยจริงๆนะอร่อยยอมรับว่าร้านเจที่นี่อร่อยเป็นเหมือนกับอาหารตามสั่งอะไรให้ผมอยู่บริเวณใกล้ๆกันกับวัดแหละครับผมประมาณนั้นเรา search Google ได้
สาวสี่ทิศเลย นี่เป็นสะดือเมืองเนาะก็คือทางเชียงใหม่
เราจะไปสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสมมุติว่าเราไปเที่ยว
เขาจะพูดอย่างนี้กันแต่ถ้าว่าเป็น
Chiang Rai เนาะสมมุตินะ
บ้านเราเขาจะเรียกว่าศาลหลักเมือง
เราก็ search ใน Google Map ว่าสถานที่ท่องเที่ยวใกล้คุณ
ท่านใดที่ติดต่อเรื่องราชการกรมที่ดินนะครับผม
มันก็จะขึ้นบอก
เป็นสิ่งที่ดีผมเคยบอกว่าเสมอว่า
ร้านเจใกล้คุณมันก็จะขึ้นบอกเลยไปที่
เวลาเราไปจังหวัดไหนก็ตามต้องไปศาลหลักเมืองเป็นสิ่งสำคัญนะ
Google Map มันจะบอกงี้ ผมก็ plan แค่ชั่วคราว
ไปบอกครูบาอาจารย์ไปบอกอะไรนะครับ
ซึ่งการที่ plan ผมจะ plan แค่ว่า
เป็นสิ่งที่ดี
เดินทางจากสนามบินจะเข้าตัวเมืองอย่างไรแล้วจะเช่ารถแล้วจะไป โรงแรมอย่างไรแล้วค่อยว่ากันต่อ
โอเค
ซึ่งพอไปถึงนั่นเราค่อย search Google ดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวใกล้คุณอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ไป
เราอธิษฐานนะครับผม ทุกต้นนะผมที่ว่าทั้งสี่ทิศแล้วก็ตรงประธานนะผมแล้วก็ขอพร
ขอให้มีรถเช่า นะครับผมประมาณนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่าน
ขอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะที่การงาน
ไม่มากก็น้อยนะครับผมประมาณนี้ก็
ข้าราชการแล้วก็กรมที่ดินผมบอกเสมอว่ามัน
มาแบ่งปันมาให้ความรู้มาให้
สำคัญมากๆเพราะว่า
เสมือนเป็น guideline และเสมือนกับเป็นไดอารี่ของผมด้วยเนาะก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าเป็น
อย่างที่บอกไปโอเค เดี๋ยวผมจะ บอกประวัติอีกรอบนึงแล้วก็ เรื่องของการกล่าวอธิษฐานเนาะ
อันไหนที่เป็นคลิปยาวพวกเช่นพวกสนทนาธรรมอะไรเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือว่าคลิปที่มันเป็นชั่วโมงผมก็จะปิดโฆษณา
แต่ที่ผมเคยแบบ มาเรื่อง ที่ดินนี่แหละ นะครับผมแต่ว่าเราขอแบบเราได้จริงๆ
จะมีโฆษณาตรงต้นท้ายหรือว่าทายคลิปนะผมก็ขึ้นอยู่กับระบบของเขาทีนี้ผมก็
ประมาณนั้น้ แบบมันราบลื่น จริง
เมตตาฟังให้จบด้วยนะครับผมเพื่อจะเป็นการสนับสนุนช่องเพื่อว่า
เพิ่งเคยเห็นดอกเขานะครับดูสิ ดอก
ในระบบก็จะมีการเขาเรียกว่าใช้ระบบการตัดต่อซึ่งมันก็มี นะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่สนับสนุนช่องแล้วก็ ให้ความเคารพแล้วก็วันนี้ถ้าไม่มี
เพิ่งเคยเห็นดอกเขา
FC ทุกท่านไม่มีพี่น้องทุกท่านก็ไม่มีผมวันนี้
โอเค
มีความสุขเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใช่จริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเล ย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอต้องมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน